วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เอาลูกมาเสริมหล่อ
เสริมสวย ทำอะไร
เสริมหล่อ
อืม ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงตั้ง3 ชั่วโมง เดี๋ยวรอดู
ปาดกันชนออกเลยฮะ เขาบอก
ปาดคืออะไร
ตัดออกเลย
เฮ้ย
ก็เลยถาม
แล้วเป็นไงเมื่อกี้เขาบอกเหรอ
อืม
ต้องตัดเหรอ ทำไมตัวถึงชอบออฟโรด
ชอบเที่ยว ชอบหนีเมียเที่ยวในป่า
ไม่ทำไมถึงชอบแต่งรถอ่ะ แต่งรถออฟโรด
อ๋อหมายถึงแบบว่ารถเดิมๆทำไมมึงต้องเอามาทำ <laughs> เอามาทำใส่ยกสูงเอามาทำนี้เลย
ใช่ทำไมถึงต้องเป็นแบบแนวออฟโรดอย่างเงี้ยมีหลายตั้งหลายแนวเธอไม่เห็นชอบทำไมถึงชอบนี้
อ้าว ก็เวลาเราเที่ยว เราชอบแบบทางที่มันสมบุกสมบันมันก็ต้องออฟโรดเนี่ยที่ตอบโจทย์
สายลุยว่างั้น
ยิ่ง แรกๆมันก็แบบว่าแค่แบบอุทยานอะไรอย่างเงี้ยมันก็รถธรรมดาเดิมๆมันก็เข้าได้หมดถูกปะล่ะ
อ่า อืม
แต่พอแบบมันเริ่มเข้าเส้นอ่ะมันต้องมีแหละมันต้องสายเที่ยวแนวเนี้ยมันต้องเดี๋ยวก็ต้องเป็นกันทุกคน
คือถ้าเราขับขึ้นเขามันก็ต้องแบบก็เลยอยากให้
มันมีมัน
ก็ยกรถให้มันสูง
มันมีทางที่เราอยากไปแต่มันไม่สามารถจะไปได้ง่ายๆเออมันก็ต้องทำรถเพื่อที่จะให้มันไปในเส้นทางนั้นได้เพื่อที่จะให้มันรองรับในเส้นทางนั้น
อ่า
อย่างหน้าเราเอาล้อเอายาง เขาเรียกอะไรไฮอะไรสักอย่าง ยางธรรมดา
ทางเรียบอะเหรอวิ่งทางเรียบ
ใช่ ไปอย่างนั้นอะไปลุยฝุ่นเนี้ยก็เลื่อนปึ๊ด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 
อืม อืม
เจอ เจอโคลนเจอทรายก็ไปหมดแทบไปหมดแทบหมด
อืม ไปไหนอะ
เวลาไปเขาไปทางดงทางดินทางลูกรัง
อ๋อ มันมีแต่ทางดินอะเนาะ
ใช่
อืม
มันไม่มี ดอกยางเพื่อที่จะเกาะตะกุยไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีเครื่องมือช่วยธรรมดา
แต่ออฟโรดมันก็หล่อจริงอะเนาะ
ช่วงนี้แนวนี้มา
ไม่ก็มันเป็นความชอบเราไงเราชอบ พอเราทำมันก็เลยดูแบบโหรถมันสวยว่ะรถมันหล่อว่ะ
แนวนี้มาบูมมากอะตอนเนี้ย
ใช่ไหมอ่า
มันเหมือนมันก็ โตไปกับเรานี่แหละ
แต่เธอชอบรถวิบากนี่
ก็จากขี่มอเตอร์ไซค์
ตอนแรก ต้องวิบากด้วยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวตอนแรกโอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว แล้วมัน
ชอบ
ใช่พอมันโตมาหน่อยนึงพอมีรถยนต์ก็ขับรถ
อยากขับรถขึ้นเขา
ใช่ ก็เวลาเลือกรถเที่ยวก็ต้องเลือกรถที่มันแบบสามารถไปได้จริงๆถูกปะล่ะ
ใช้งานด้วยแล้วก็ไปเที่ยวได้ด้วย
ใช่
เพราะเรา
ใช้งานตอบโจทย์
ไม่ได้ จะมีโอกาสซื้อไปบ่อย
ใช่เราไม่ได้มีเงินซื้อรถบ่อย
<laughs> แพง อืม ทำรถเสร็จมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ๆรู้สึกดีมากครับ กับการตื่นตี 5
อืม
จากสมุทรปราการมาทำที่ระยอง
ทำอะไรบ้างไหนบอกดิ
ติดแค่กันชนหน้า
กี่ชั่วโมง
สี่
ติดเที่ยงด้วยแหละเนาะ
สี่ชั่วโมงติดเที่ยงครับจริงๆมันไม่ถึง4 ชั่วโมงเนาะ
ไม่ถึงหรอกจริงๆเขา
3 ชั่วโมงกว่า
แค่เหมือนเขาไปพักแล้วก็มาเก็บงานให้อีกนิดหน่อยก็จบแล้ว
ๆใช่ ใช่3 ชั่วโมงนิดๆครับแล้วก็ไม่รวมเดินทางก็คือทำอย่างเดียวนะนั่งรอ3 ชั่วโมง
ปลื้มไหม
ปลื้มปิติ แต่ต้องเสียกันชนนี้ทิ้งนะ
อยากจัดมานานแล้วใช่ไหม
เออ
ต้องตัดกันชนตรงนี้ออกแล้วก็
ใช่พวกปาดเลย
นี่แล้วก็ ไอขอบ
คิ้ว
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตรงล้ออะนะต้องเอาออก
คิ้ว ตัดคิ้วให้เข้ากับนี่ครับ
เนี่ยก็คือตรงนี้มันเหลือท่อนบนถ้าสมมติเราเอากันชนเหล็กเนี่ยออกเราก็ต้องไปซื้ออีท่อนนี้กับไอ้ท่อนนี้ใหม่
ตอนแรกคิดว่าเบรกอ่ะมันจะหน่วง
ทั้งสองฝั่ง อืม
แต่มันก็รู้สึกนิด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 นึง
แล้วรู้สึกว่ารถมันหนักไหม
ไม่ไม่ได้หน่วงขนาดนั้นรถก็ยังวิ่งวิ่งวิ่งเท่าเดิมนะ
เหรอแล้วรถสุเอ้ยแล้วมันเตี้ยไหม
ไม่ไม่ไม่
ก็
ไม่ไม่รู้
เหรอ
แต่มันจะไปรู้สึกตอนจังหวะยวบอ่ะ เออมันจะรู้สึกว่าหนักขึ้นแค่ช่วงนั้นแหละ
อืม
แต่ถ้าตอนขับตอนเบรกตอนอะไรเงี้ยไม่รู้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ต้องเผื่อระยะเยอะ
รวม รวมๆแล้ว
รวมๆแล้วมันก็จะเข้ากับตะแกรงอันเนี้ย ตะแกรงฉีก บันไดตะแกรงฉีก
นะ
อืม
รวมๆแล้วจริงๆก็ปลื้มมากชอบมาก
ใช่ ก็เหลือแค่ไปติดไฟเพิ่ม อืม ครับ
ไฟอะไรอีกอะ
ว่าจะติดสปอตไลท์ ไม่รู้ว่าจะติดตรงนี้หรือติดตรงนี้ก็พอเนาะสองดวง
ไม่รู้อะ
คู่อย่างเงี้ยกำลังสวย
ยังไม่หมดนะเหลือวินเนี่ย
เนี่ยคู่อย่างเงี้ย แล้วก็วิน
อ่า
อันนี้มีช่องวิน
อืม เธอก็เหลือวินที่ต้องติดตรงนี้อีกอันหนึ่ง
ใช่แล้ว
แล้วหมดยัง
ก็ไม่มีแล้ว ไม่อยากติดอะไรแล้ว อันนี้ยางก็ใช้เป็น Maxxis ของ รุ่นอะไรวะ
แม็กซิสคืออะไรอ่ะ
เนี่ยยาง Maxxis
ยี่ห้อเหรอ
ใช่ Maxxis Wooder
ไม่รู้หรอก อันนี้มันเป็นยางอะไรกึ่งกึ่งเหรอ
เออ Buckshot 2ไม่ใช่อันนี้ไม่กึ่งแล้วครับอันนี้เป็นยาง MT แล้ว เป็นยาง
อ้าวไม่ใช่ยางกึ่งเหรอยางกึ่งเป็นไง
ไม่ใช่ ยางกึ่งจะเป็นยาง AT
กึ่งทางเรียบกึ่งทางดินน่ะเหรอ
ใช่เป็น AT แต่อันนี้
แต่เนี้ยเป็นยางอะไรทางดินเหรอ
ใช่อันนี้เป็นยาง MT แล้ว เขาเรียกยางมัดอะยางมุดยางมัดอะไร
อืม ก็หอนอยู่นะ
ก็เป็นดอกใหญ่แล้วดอกสูง
อ่า
ก็จะหอนอะ
ฟังเพลงไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
เออหอนอะ
อืม ไอ้นั่นก็หอนไอ้ข้างบนก็หอน
เออแม่งหอน
<laughs> มันหอนจากอะไรวะ
หอนคานเนี่ยแหละ
เสียงมันวีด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 เลยเนาะ
ใช่หอนคานอันเนี้ย
นะเออปกติมันไม่มีนะมันไม่มีเสียงหอนนะ
หอนคานขวา ปกติไม่หอน
เอออันนี้หอนเฉย
พอเปลี่ยนใส่คานเนี่ยหอนเลย
ไปเอาคานมาจากไหนอันเนี้ย
สั่ง
คานใหม่เหรอ
เอ้ยคานที่ใส่กับแหลก ตะแกรงเหล็กไง
อ้าวเหรอ
แล้วถอดออกมาใส่อันนี้เพราะว่ามันใส่ง่าย
อ๋อมันก็เลยหอน
พอเวลาใส่มันใส่ง่ายก็เลยใส่คู่เหมือนใส่บวกไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
อืม
เพราะมันเป็นมีคานเนี่ยอันนี้ก็คานมันอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็ใส่บวกเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ก็วิ่งอยู่ประมาณ100จังหวะแซง120ก็ยังเหยียบได้อยู่ ประมาณเนี้ยครับเพราะขับ120มันหอนอ่ะมันหอนหนักอ่ะนะ
อืม
อย่าไป ไอ้นี่มันมากเลย
ไอ้ยางหอนไม่เท่าไหร่ไอ้ข้างบนน่ะมันก็หอนเข้าไปอีกไงมันก็เลยแบบเอ้ย
อย่าไปเค้นมันมาก ความเร็วถามว่ามันก็ทำได้แหละมันก็ยังทำได้แหละแต่แม่งแบบ <laughs> เสียงดัง สรุปก็ได้ทำทั้งรถ ได้พักทั้งบ้านสบายๆมีแอร์เย็นๆวันนี้ไม่กางเต็นท์ครับเพราะพรุ่งนี้เตรียมออกงานเช้า
วันนี้ไม่กางเต็นท์
กลับบ้านเช้าเลยนะพรุ่งนี้นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก
เจอกันใหม่นะคลิปหน้า
บ๊ายบาย
เห็นเรือไม่ได้เลยต้องพายเอาไม่พายไปทางนั้นน่ะ มาทางนี้ดิ หนูมันไกลไป